ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ ครับเล่นกันสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้ เข้าปะทะกันหนักเลยนะครับจังหวะนี้นะครับฝั่งตรงข้ามครับก็ฝ่าบอลไปได้ ดูครับลูกเปิดลูกนี้ถือว่าทำได้เกือบดีแล้วนะครับแต่ไปติดฝั่งตรงข้ามนิดเดียวเท่านั้นครับ อ่าเกือบจะหลุดทะลุไปเลยครับ
บาเลนเซีย แรดฟอร์ด
มาแล้วก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูยังคงเซฟได้อย่างสุดยอดครับ
อิบราฮิโมวิช
Play has stopped for a substitution. Going on is number five.
การทีมตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วนะครับ อ่าต้องดูครับว่าใครจะออกแล้วใครจะลงไปแทนครับ เอาละครับพวกคิกลูกนี้ผู้รักษาประตูไปคว้าไว้ได้สวยครับ
อิบราฮิโมวิช
และตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ ต้องพยายามที่จะตั้งเกมขึ้นมาให้ได้ครั้งครับ ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว ไปนะครับจะเป็นลูกทุ่มครับ แล้วลูกทุ่มของเขาครับโดนฝั่งตรงข้ามตัดไปได้แล้ว เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาสเลยครับ
ชามูตินโญ่
อย่างนี้คริส สมอลลิงเข้าหนักเลยครับ
ลูกากู
There will be an extra two minutes of added time.
คาดว่าจะทดสอง นาทีครับ
Yo, 막을 수 없어. 골이 계속 들어가네. Yeah. 신발에 묻은 흙을 깨끗이 난 닦아내.